เอ่อช่างข้างบ้านครับ กลัวเดี๋ยวเขาจะล้วงความลับครับเอ่อเห็นไหมรีบทำรีบหนีอย่างเร็วนิสสันบิ๊กเอ็มครับไดชาร์จครับเห็นไหมเออไหนมาดูก่อนมาเช็คก่อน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 
คลิปปงคลิปโป้อะถ่ายมั้ง
เอามาเช็คดูก่อนหมุนเสียตรงไหน
คลิปทำงานเนี่ยจะไปถ่ายทำไม
ไม่ยอมให้เราดูเลยอุ
ดูทำไม
้ยหมุนดูก่อน
ดูทำไม
เออที่อย่างนี้ได้อยู่
เอามาตรวจงานเนี่ยมาตรวจงาน
อ๋อที่ให้มาช่วยงานเราเนี่ย มีเรื่องจริงๆเลย ช่างเอ เปลี่ยนวาล์วน้ำถอดวาล์วน้ำวาล์วน้ำมันเสียพัดลมโอเคแล้วท่านบอกโอเคโอเคแล้วเอ้ยติดเครื่องตอนหลังมันหมุนเออใช่อยู่หมุนแล้ว
ความร้อนในที่มันก็ทำงานอยู่ทำความร้อนในที่ก็ทำงาน
ฮะ มันน่าจะถึงนะผมผมนี่ตั้งนานนะไม่ถึง ผมก็ติดเครื่องตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะมันไม่ถึง
มาน้ำตัวไหนอะตัวไหนไม่บอกตัวไหนไม่บอกว่า
ฮะ อยู่นี่ครับพัดลมเอาน้ำอยู่นี่สองตัว
สองตัวเลยเหรอพี่
อยู่ ครับอยู่ใต้เนี่ย
อ๋อตรงนี้
นี่นี่ท่อมัน อยู่งี้นะอยู่งี้ท่อวางวางน็อตบน อยู่งี้ครับน็อตเนี่ย
อ๋อครับ
ผมเลือกเบอร์แปดตัวนึงเราก็หาแต่เบอร์แปดอยู่ เบอร์แปดไม่ใช่วันนั้นเคยถอดมาแล้วเนี่ยเราก็ลืม
ง่ายอยู่ตัว
ฮะ
ถอดง่ายอยู่ตัว
เออก็ไม่ยากเท่าไหร่
แล้วไม่มีถอดขั้วกันล่ะ
ตัวไหน
ถอดขั้วก่อนกลัวโดนโดนหลักแบตไปสตาร์ทเนี่ย
ไม่ไม่โดนสายไฟถอดหรอกถอดแบตก่อนบ่
อืม
เบอร์อะไรเบอร์สิบบ่
ไม่สิพี่ save ไปก่อนพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวถอดให้เดี๋ยว
เวลามัน
โอเคถอด
เวลามันมันขาดไอ้ตัวเนี้ย
ครับครับเราอยู่ถอดอ่าอย่าอย่าอย่าเล่นถอด
ฟิวขาดไม่กลัวพี่ ผมกลัวตัวนี้อะขาดเนี่ย
ครับครับเอาถอดไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
รู้อยู่
หลายตังค์นะพี่ตัวเนี้ย
ครับครับถอดเลยถอดเลย ดีมากดีมากครับไอ้เราก็ลืม เดี๋ยว reset เอาไม่ยาก
ตัวนี้ถ้ามันเสียมามันหลายตังค์พี่หลายตังค์
ครับผม ผมเข้าใจอยู่ โอเคเนาะเออตอนใส่มาใส่คืนเลยนะ
ฮะ
ตอนใส่อะมาใส่ด้วย
อ่าไม่ขาเขาใส่ถอดฟรีถอดฟรีถ้าถ้าว่าใส่ในตั้งร้อยหนึ่งพี่
เดี๋ยวผมดูความลับก่อน ไม่ช่างแอร์ไม่อยากให้เขาดูครับ
แล้วว่าใส่มันมีสูตรพี่ถ้ามัน
กลัวแต่คนอื่นเขาเห็นช่างแอร์ข้างบ้านนะครับ
เอาอยากดูเดี๋ยวทิ้งผมทิ้งไว้ให้ดูก็ได้เดี๋ยวเย็นๆผมมาเอาก็ได้
ชาร์จเนี่ย เออข้างนี้ครับเนี่ยข้างบ้านนะครับ
เออนะ
พยายามอย่าเข้า อย่าลองลูกค้าเยอะมันบาป
เออ
เอออย่าลองลูกค้าเยอะบาปกรรม
ผมก็นึกว่าเกี่ยวกับแบตอ่ะเครื่องอ่ะ
แบตไม่เกี่ยวครับ
เออ
ผมเลยเปลี่ยนแบต
แบตพี่จำไว้เลยแบตเตอรี่ไม่มันไม่สามารถทำให้เครื่องสั่นได้
อืมไม่เปลี่ยนแบตจะสตาร์ทติดได้ไงเอาอะไรสตาร์ทถ้าไม่เปลี่ยนแบตต้องเปลี่ยนแบตเขาเปลี่ยนถูกแล้ว ช่างเขาเปลี่ยนถูกแล้ว
คอยหรือเปล่า
เออช่างเขาเปลี่ยนถูกแล้ว
คอยกับหัวเทียน